ชุดต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของไม้โค้งนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย อาจารย์ก็มีวิธีการก็คือเอาไม้ ลักษณะพวกนี้นะ ที่มันเป็นไม้อัดแต่เป็นไม้อัดที่ดัดโค้งได้นะครับ ซึ่งมันจะมีความหนาต่างกันตัวนี้อยู่ที่ประมาณ4มิลตัวนี้6มิล ตัวที่บางเนี่ยมันก็จะดัดลงมาได้เยอะเยอะกว่า ตัวนี้ก็จะดัดได้น้อยลงเพราะว่าถ้าหักกว่านี้หักละลงไปมากกว่านี้ก็จะหักนะครับ วิธีทำนะครับเราก็จะมาซ้อนกันอย่างเงี้ยทากาวนะเราจะใช้ความหนาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอามาทากาวสองหน้า นะตอนนี้ก็ทากาวนี้ก็ทากาวแล้วเราก็อัด นะอัดอย่างนี้เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ เราก็จะต้องมีแบบนะครับมีโม นะ โมก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของงานที่เสร็จแล้ว ด้านนอกเนี่ยสังเกตดูเราจะเป็นไม้สวยๆนะครับเราก็จะใช้ไม้วีเนียร์ตัวนี้ครับไม้บางวีเนียร์ นะผิวตัวนี้เป็นไม้โอ๊กไม่ใช่เป็นไม้แอชนะครับซึ่งมันจะมีโอ๊กแอชไม้สักไม้อะไรก็มีนะครับแต่ตลาดที่มีขายทั่วๆไปก็จะเป็นไม้แอชไม้สักจะหาได้ง่ายหน่อย นะ ก็มาปิดผิวนะตัวนี้สีขาวๆตัวนี้อาจารย์ปิดผิวด้วยไม้สีเข้มๆอาจารย์จำไม่ได้แล้วว่าไม้อะไรสีเข้มในกรณีที่เราต้องการงานสีเข้ม นะ แต่งานมันออกมาคือมันจะต้องโชว์ด้านข้างด้วยนะ มันเป็นงานที่จำเป็นจะต้องโชว์ด้านข้าง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการด้านข้างอย่างเงี้ย ควรจะให้สีกลืนๆกันก็คือเราใช้สีขาว นะมันก็จะค่อนข้างกลืนกันแต่มันก็ยังเห็นเป็นสันอยู่นะก็คือตัวนี้ก็มาจากอันนี้นะครับ ตัวนี้ดัดออกมาแล้วเราก็มาซอยมาตัดให้มันได้ขนาดนะ ความโค้งตัวนี้ก็คือเราก็ต้องทำโมตัวนี้ทำแบบ นะ ให้ตัวนี้โค้งตามแบบที่เราต้องการแล้วเราก็จะเอาหลายๆชั้นนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้อย่างเงี้ย อัดลงไปแล้วเราก็เอาแคมบีบ นะแล้วก็ทากาวแล้วก็ตัวนี้ทับลงไปอีก นะ อย่างน้อยมันต้อง2ชั้นนะถ้าจะให้ดีควรจะเป็น3ชั้นมันถึงจะดึงตัวมันเองได้ แข็งแรงนะต้อง3ชั้น ถ้า2ชั้นเนี่ยก็ได้อยู่ อันนี้คือโค้งนี้นะครับ อันนี้แนะนำเป็นวีเนียร์นะเมื่อกี้พูดไปแล้วเสร็จแล้ว ถ้า งานเรา อันนี้โค้งเดียวเกิดถ้าเป็นอย่างนี้ คือมันมี2โค้ง นะแล้วก็โค้งอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะโค้งอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็แบนๆเพราะงั้นเราต้องรู้ขนาดว่าตรงนี้เท่าไหร่แล้วเราก็ทำแบบขึ้นมาเป็นตัวผู้นะเอาไม้ใส่เข้าไป ตัวเนี้ยโค้งเล็กๆอย่างนี้ เราจะมาใช้ไม้ตัวนี้ไม่ได้ละมันก็จะเกิดจากไม้บางๆอย่างเงี้ยในเนี้ยประมาณ 5-6 ชั้นนะ ความหนาตัวเนี้ยประมาณสักครึ่งมิล2 แผ่นมิลหนึ่งอ่ะ นะ ก็มาดัดอยู่ในนี้ แล้วก็มีแคมมารัด นะ ตัวนี้ เป็นการโชว์ โค้งตัวนี้ยิ่งเล็กกว่าอีกนะสังเกตดูเห็นไหม อันนี้โค้งเท่านี้อันนี้ยิ่งเล็กใหญ่เลยมุมนี้ยิ่งเล็ก นะ เปรียบเทียบกันนะครับ โค้งเล็กๆก็ทำได้ก็ใช้ไม้บางๆแต่ถ้ามันเล็กมากแล้ว ไม้บางๆเวลาเราดัดโค้งมันก็หัก เราก็จะต้องเอาไม้วีเนียร์ตัวเนี้ย ไปต้ม หรือไปนึ่งหรือไปแช่น้ำ เพื่อให้มันมีความชื้นแล้วมันก็จะดัดได้นะครับ ใครที่มีงานลักษณะนี้ก็ต้องลองดูนะครับ นะทำแบบเหมือนกัน นะแล้วเราก็เอาแคมรัดไว้ ให้มันแห้งสักวันหนึ่งแล้วเราก็ถอดนะฮะ ทั้งหมดที่พูดมาก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่มีงานโค้งๆนะ ก็เอาแนวคิดอย่างเงี้ยไปทำ แต่เดี๋ยวต่อจากตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็น คลิปการทำนะครับอาจารย์จะเอาไม้พวกนี้มาทากาว แล้วก็อัดแล้วก็บีบแค้นให้พวกเราดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นคลิปถัดไป โอเคครับ